ใครบอก ได้เอาลบไว้
ดีๆนะ
ได้อยู่ห้องดีได้ เป็น
ไอ้ไอ้อย่างก็ที่เป็น ที่บางห้องน้ำธรรมดาที่เป็น
เพราะอันไอ้โหมีห้องน้ำนี่มาเอาจะเบื่ออ่ะ เขาบอก
ตัดกะ ตัดแล้วเอาตัวปิดมาปิด ตัวหัวซ่อมมัน มันโอ้ย
ใส่กระบะนี่ก็ได้นะครับน้อง
ที่ถึงวางแต่ ประธานเอาหรือเปล่า ตอนนี้ ประธานรักพวงกัน
จะมี
ยาก
อ๋อสวัสดีครับ ผมนายมนัสทวี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดผมก็ได้ขออนุญาตท่านนายกฝอ เพื่อจะทำการปรับปรุง ศาลเจ้าพ่อพะวอและการทำมณฑปถวายหลักเมืองแม่สอดครับที่ ศาลเจ้าพ่อพะวอตลาดสดบ้านเหนือ ก็จะทำด้วยจิตศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพนับถือเจ้าพ่อพะวอและหลักเมืองแม่สอด ผมได้ก่อสร้างมณฑป ให้กับศาลหลักเมืองแม่สอดที่ปล่อยทิ้งตากฝนตากแดดไว้นานแล้วก็ อาคารศาลเจ้าพ่อพะวอที่ก่อสร้างไว้นานแล้วเช่นกัน ผมก็จะทาสีปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่หมดและต่อจากการปรับภูมิทัศน์ครั้งนี้นะครับตรงสามแยกร้านขายยานะครับไอ้ที่จะไปทางตลาดบ้านเหนือกับไปทางโรงเรียนมณีไพศาลนี่ผมจะทำป้ายบอก ถึงแล้วศาลเจ้าพ่อพะวอ ศาลหลักเมืองแม่สอดครับ อันนี้คือเป็นโครงการที่ผมดำเนินการอยู่ครับ ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ที่เคารพนับถือเจ้าพ่อพะวอหลักเมืองแม่สอดก็เชิญชวนนะครับ ร่วมกันบริจาคเพราะงานนี้ผมทำด้วยจิตสาธารณะจริงๆทำเพื่อบ้านเมืองเพื่อจะรองรับการที่จะเปิด เอ อี ซี เร็วๆนี้ครับ ไหน